ช่องเรากินจุกผมนะครับ วันนี้เราจะมาหา
โอเค
ซ่อนกุ้ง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  ซ่อนกุ้ง นี่ครับ เอาครับ ครับหาเลยครับ เราจะทำกุ้งเต้นกิน
ไอเอ้ย จะคอยอยู่ทางใด
มาพี่มาพี่ นอนทั้งหมดเลยครับ
เออ
ไป
ทำไมมันเร็วอย่างเงี้ย
ยัง
บัดเดียว ตรงนี้ไม่เอานะ
มื้อนี้อดลงนำหมู่เลยเป็นตีนเป็นแผล
ยังมาตะกล่องอะไรนี้
ยังบ่ได้
ยังตามขวบ
อือหือโดดเดวๆเลย
รับบ่ได้
เอาปลาไปนำหลวด
ลงมาลงมา ล่างก่อน
โอ้แม่งอันนั้นหน่อย
จับนี้จับนี้
แม่งน้อยๆหลายกว่าอีก
เดี๋ยวสั่นลงไปก่อน แล้วก็จับนี้สั่นกุ้งมันไปบดก่อน เอากุ้งมันลงบดแล้วก็จับ จับกลางนี้ นี่ครับกุ้งครับ โอ้
แดดแห้ง
เอาไอ้ดุดไปนำ
กุ้งครับ
นี่คือกุ้งทะเล
เอาพี่ เดี๋ยวลงได้เด้อ
เอิ้นน้อยหนึ่ง รับขึ้นละ
ออกออก มึง ต่างรักแล้วออก สองสามหลอกสามหลอกก็พอแล้ว
แล้วไปต่อบ่อใหม่บ่
ฮะ
ต้องไปต่ออันใหม่บ่
เศร้า
ออกออกแล้ว
ไปเรียนสักทีแล้ว
จับนี่ จับนี่ ปลาใหม่เลยจับ โอ้ย เป็นผิดพลาดทางเทคนิคอะ
นี่ครับ
จะเอาไปละ
หลาย
เอ๊ะ
บ่าย 3 แล้วผัดดีพอ
เดี๋ยวเราต้องมาเลือกอีกนะครับ ไป
ใช่
ว่าง ไปไหนวะ มา มา นี่ พา
อย่าไปอีก
พาไปนี่เลย พาไปนี่เลย
ยันไป
นะครับ มันมีน้ำขี้เล น้ำขี้เลครับผม
ตัดไปตอนเฮ็ดเลยเด้อครับ
ใช่ นี่ครับกุ้งครับ นี่คือกุ้ง
ขั้นตอนการเลือกกุ้งฮะ เออ
ขั้นแรกเราจะล้างก่อนนะ ล้างมันก่อน กุ้งประมาณ 300,000 ตัวครับ ผมเอามา
ตอนเลือกมันสิน่าเบื่อโพด ตัดไปตอนกินเลยซะ
มาครับ สวัสดีครับ เรากินจุกันแล้วนะครับ วันนี้เราก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาครับ นี่คือกุ้งครับ
กุ้งเต้นครับ กุ้งเต้น
กำลังเต้นเลยนะครับ ผมมีผักเลย วันนี้ใช้ผักนะ
บีบมะนาวเพิ่มดีกว่า
นี่ครับ เต้นเต้นเต้นอยู่นี่
เข้าปากยำขึ้น กินบ่ได้ดอก กินบ่ นะครับ
บ่เป็น
อืม
โอ้ ได้ ยังติงอยู่
ยังบ่เป็น
เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปบ่ว่าง แล้วก็มื้อนี้ก็ลงช้าเพราะว่าบ่ว่าง เมื่อยแล้วเขาดาวน์ นอนบ่เต็มอิ่มสองมื้อเลย
แซ่บอยู่เด้
ครับ ครับ
อ้าว
เต้นบ่เซาเลย เฮ้ย มันกระเด็นมาหาพี่ เอ้ย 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 ติดจังได้ว่าน้ำมันกระด้าวเด่นหัวเลยปะตัน
โอ้ สมแท้นะ
ของกูพอดี ฮะ กำลังกินมันดิ้นออกเลย
ที่มาของคำว่ากุ้งเต้น
กุ้งดีดทันที
เงียบเงียบเงียบ เสียของ เสียของ
มาหันบ่มีหยังครับ หยุดไปซื่
กรองปรี
เว้นน้ำ ต้องกลมกินนะ
สังคมก้มหน้า ถ้าบักหนาวใช่ปะ
บักได้มันบีบบักหนาวว่าตอนลงเป็นตอนบักไงเลย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เอาอีกแหละ อยู่ไหน นี่บ่
ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กล้องล้มสองเทื่อ